สวัสดีค่ะ ชุมชนคนหางานค่ะ วันนี้มาพร้อมกับตำแหน่งพนักงานฝ่ายผลิตนะคะ ช่างเชื่อมค่ะ ประจำอยู่ที่ทำงานนะคะ ใกล้ๆกับ เอ็ม อาร์ ที สุทธิสารค่ะ เพื่อนๆที่มีความสามารถทางด้านนี้นะคะ ไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยค่ะ บริษัท ไพรมัส ค่ะ เปิดรับสมัครพนักงานฝ่ายผลิตนะคะ ตำแหน่งช่างเชื่อมค่ะ เป็นพนักงานประจำ โดยรายละเอียดของงานนะคะ สามารถเชื่อมโลหะ ที ไอ จี ได้ ตัดโลหะแผ่นได้ ปฏิบัติงานอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมาย คุณสมบัติของผู้สมัครค่ะ เพศชาย อายุ สิบแปดถึงสามสิบ ปี วุฒิการศึกษาระดับ ปวช ปวส สาขาไฟฟ้า สาขาช่างยนต์ สาขาช่างกลโรงงาน สาขาช่างเชื่อม หรืออื่นๆที่เกี่ยวข้องค่ะ โดยทำงานวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ หยุดวันเสาร์วันอาทิตย์ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ของบริษัทค่ะ สวัสดิการก็มีประกันสังคม กองทุนเงินทดแทน กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เบี้ยขยัน ยูนิฟอร์ม วันหยุดในวันคล้ายวันเกิดค่ะ โบนัส อาหารเช้า สามสิบ บาทต่อวันนะคะ หอพักราคาถูกของบริษัทค่ะ เงินกู้ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจสมัครนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายทรัพยากรบุคคลค่ะ คุณจันยา เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์สอง หกเก้าสาม เจ็ดศูนย์ศูนย์ห้า ต่อ หนึ่งเจ็ดห้า ค่ะ หรือ ศูนย์แปดสี่ แปดสองศูนย์ ห้าสองสี่สี่ ค่ะ โดยสถานที่ทำงานนะคะ บริษัท ไพรมัส ค่ะ อยู่ใกล้ เอ็ม อาร์ ที สุทธิสาร เลขที่ หนึ่งหนึ่งเก้า ค่ะ ซอยสีม่วงอนุสรณ์ ถนนสุทธิสารวินิจฉัย แขวงดินแดง เขตดินแดง กรุงเทพมหานครค่ะ วิธีการสมัครนะคะ สามารถไปสมัครได้ด้วยตนเองค่ะ พร้อมสัมภาษณ์ทันที สงสัยหรือสอบถามเพิ่มเติมนะคะ โทรไปได้ที่คุณจันยาเลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหางานกันอยู่นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ